สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
มาเบิ่งอีกเบิ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังกางแหอยู่
กำลังกลางแงครับพี่น้องครับ
กางแหเบิ่ง
น้ำตื้นเครื่องนึงน้ำลึกเครื่องนึง
จักเลือกถือตื่นนะครับพี่น้องครับเบิ่งระดับน้ำครับพี่น้องครับ
เปิดจ้อมแล้ววะนะเปิดจ้อมแล้ววะที่ตะวัน เปิดแล้วบ่
มื้อนี้บลุงมาเพิ่มอีกผู้นึงทีมงานน้ำเลิกครับ
มาพูดนึง
ช่วงนี้เพิ่นกำลังว่างกันเนาะบลุงเนาะกำลังใส่ปุ๋ยแล้ว
เดี๋ยวก่อนเด้อ
เอา
ไปอีกหน่อยเดี๋ยวก็เพิ่นก็เริ่มร่วมตัวกันแล้วครับว่าท่านได้เกียรติจอม
ลึกเครื่องนึงตื้นเครื่องนึงนี่วะ
ตอนนี้เฮาใส่ แหใส่ด่างทั้งพอวิรัตเรียบร้อยแล้วฟังอ่อนกันเรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวหลังจากนี้เขาไปไล่ป้ากันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปไล่ป้ากันเลยครับ ไอ้บ่ใกล้ครับนี่ใกล้ๆนี่แนมเห็นเงาดำๆนี่คือใกล้ๆหนาแหวแล้วครับ นี่เบิ่งสีหาคนหนาเป็นหนากว้างครับพอดีๆเลยปิดเลยเบิดเลย คนพ่อครับมันนี่ <laughs> เอา ดำเขาเลย <laughs> ไม่ไรอ่อนก็ปล่อยไว้ที่ก็เสีย เหยียบเลย
นี่
เดี๋ยว
เหยียบไปหันด้วย
มันก็คือ
แกนยังแกนแท้
มองหันมันเกียนอยู่เลย
โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้แฮปิดครับ
นี่
คือบ่มีไฟจวดนี่ผมยาคือเบิดบ่
ส่วนหมุนลงไปเฮตินเลย
นั่นไฟจวดเอาไว้บอดๆด้วย
เคลียร์ออกไง เจ้าต้องบุกในสัญญาณเดียว
ตอนนี้จากที่ปลาส้นเป็นพวกปลาไทยปลาหยังเด้อที่ส้นอยู่ตอนนี้ครับแต่บ่ทันเห็นว่ามีตัวใหญ่หยังส้นปานใด แต่พวกปลาไทยปลาหยังมีส้นอยู่ครับ อันยาออกอยู่
มีบ่น่ะไฟใส่ก็ได้
อย่านะ
อย่างน้อยเฮาก็ได้เบิ่งป้ายดอกครับพี่น้องครับ
ง่ายหน่อยไฟใส่
มื้อนี้คงสิบ่ผิดหวังนะ วันแรกนี่ ฟังหญ้าทั้งอ่อนยังเหลือหลายอยู่
บ่เหมือนอยู่บ่พ่อใหญ่หมวกขาวนั่นแหม
นี่บ่มาพี่บ่เอียงคืออุ้ย
แหนกระแหนเอาพูดไป
ว่าแต่สิอุ้ยยังเลย
โอ้ยเกียบขึ้นบ่ได้มันแหน หักคอคน
เดี๋ยวนี่แม่เจ้าเอามือเท้าไปไหม
นี่แหละแหนอยู่กลุ่มๆนี่แหละบักหลายเลยล่ะ
แนวมือตัดเงามันทั้งไปมันก็อันนี้
เอามือตาเหงาเท้าไปสิเจ้าจะมุดเข้ามา
ว่าแขนซื่อๆมันก็อันนี้
มุดเข้ามาเจ้าสิออกบ่ได้
เดี๋ยวเด้ออยู่หันเด้อ
เราทั้งกลางให้มันออกไปทั้งขอก
พากลางเลือดให้มันมุนเลย
เหยียบกลางลง
เหยียบตะกร้าตรงนี้ ปลายตีนเหยียบดินไปเลย
เดี๋ยวเราลุ่นเบิ่งมาในลุงอ้าวลุงมุดป่าบ่
เฮ้ยปลาตอง
ปะต้อง
โอ้ย
โอ้ยป่าดาวตัวเอง
ปลาตองเนาะ
ตัวน้อยก็มีก็เอาขึ้นมาแหกไว้พุ่นเนาะ
ขันปะต้องแค่นี้ขันปะต้องแค่นี้เศร้าเศร้าสับไปอยู่ค่ะ
มันแม่นป้าหยังนี่ ป้าอีหยังป้าอีหยัง
หน่อยไปเรื่อย
ปะต้องแค่นี้สับไปอยู่ค่ะเศร้าเศร้าเศร้า
ไม่ตาย ไปอยู่ข้าเลยกูไม่อยากบอกเลย
ตัวน้อยทอดนิ้วมือเว้ย
โอ้ย
อย่างคืออย่าง
เป็นหวยด้วยกันกับหวยปลานิ่นที่เขาได้นะครับพี่น้องเด้อแต่หมองนี้มันเป็นหมองแคบเข้ามาซื่อๆ
มันเป็นยิงยักษ์อยู่
หยังเป็นยัง
มันเป็นยิงยักษ์อยู่เดี๋ยวไปปุดออกมานะ
อยู่ ยังอยากกับตัวนั้นละ
มันเป็นยิงยักษ์อยู่
หวยนี่กับหวยปลานิ่นที่เขาเอามือว่านครับถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปได้มือว่านครับได้หวยเดียวกันครับ
ไปที่เล็กลงเลยเด้อ
มือว่านเขาได้หาโตถ้าเบิ่งมื้อนี้ครับ
เอาเหยียบแพ้หลุด ยิงยักษ์ออกไปเลย
ฮะ
ไปพี่ตัวใหญ่อยู่พูด
อ้าว ยังมีเห็นแต่น้ำมันเลยครับมันหายากนี่
ปลาตัวนั้นละ ปลาแนวปักตีนข่อยนี่ละ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่
มันซุ่นข่อยอยู่
ใหญ่ใหญ่อยู่กวนคนอยู่ไหม
ข่อยยังบ่ปาก
ยังไงครับพี่น้องครับมีตัวใหญ่
ใหญ่อยู่
มันเสียเวลาเนี่ยนี่ล่ะ
ตัวใหญ่อยู่ ปืดปืดเลย
ถ้าวันนั้นมุดเขามุดทั้งในปั๊บลกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตุ่มปั๊บ
ไห้ ไห้
ตุ่มขึ้นเลย
ไห้
เอียคือคนที่ยังฮอกันแล้วคือยังบ่ทันสู้
ไห้
มันยังปลูกเลงอยู่
ปรุงเลย
นี่ครับ
โอ้มันสูนข่อยอยู่นี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ครับอยู่ทางมุมนี่
มันบ่หนีจากหมองเก่าตัวนี้
ใหญ่เอาลุมกันมึง
ป้าตัว
ใหญ่
ได้อุ่นยางมาแล้วได้ทีนึง
บ่ยอมหนีจากหมองเก่าเว้ยมาเอาอะไร
จุน
บ่มันบ่ยอมหนีจากหมองเก่าเลยมันสูนข่อย
ไห้ล่ะ
อุ่นยางมาแล้ว
ไห้
แต่ที่แรกอยู่ทางทิศตะวัน
ได้ทีนึง
ไห้
เหยียบเล็ก
ไห้ตัวใหญ่เลย
โอ้พี่
นั่นเนี่ยว่าตัวใหญ่
อย่าเหยียบซื้อเอา
นี่ตีนนี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
นั่นเนี่ยว่า
ตีนเหยียบเล็กนะ
มันหลบคนอย่างเจ็ด
อุ่นเอาเป็นปะนิน
มันอยู่หมองเก่าบ่ยอมหนีเลย
บนปะนิน จากป้าหยังตัวใหญ่
มันเป็นปะนิน
ปากแข็งไร
บ่
มันเป็นปะนินเหรอ
ใส่ อยู่ใส่ละวันไหนล่ะ
ไหนไหนส้นไหนแฮ
มันปรุงเองอยู่
หมอนตีนอ่อนแห้เติบอยู่
ไห้
วันนั้นมันปะนินเหรอนั่นนี่
นั่น
ป้าหยังอะไร
เหยียบแล้ว
เอาปลายตีนจิกลงลึกๆเลยเด้อ
ไอ้บัว
เขาสันตหาเห็นได้กับว่าปลายตีนจิกลง
ไห้
มันแต่คนบักหลายเนาะยังนำมันอย่างเนาะ
ตัวใหญ่
ปลามันของคนปลามันไปกันดาว
เป็นหมื่นๆตัวบ่เนาะหมื่นๆตัวใหญ่ๆ
มันมึน
แต่มันปะนี่มันต้องสิเต้าแล้ว
เห็นบ่ เห็นบ่
บ่
นั่นเห็นบ่ไปเร็ว
เอ๊ะไปทางใด
ขันเห็นเสียวมันไปไหนที่พ่อ
อันนี้ปลาคอใหญ่
มันบ่แม่นปะนินแนวนี้
ปะคอบ่
นี่แหละน้ำกำลังหายากในน้ำจำหนูบ่
ดี
กำลังหายาก
เต้าบริเหยียบเต็มที่
มันเหยียบบ่
เต้าเหยียบบ่ลง
โอ้ครับพี่น้องครับรุ่นเบิ่งตัวใหญ่เลย รุ่นเบิ่งตัวใหญ่เลยนะครับเด้อ
ปลาหยังปลาตองบ่
หมูไปใส่เหรอตำตีนใส่อดบักแห้งดอกตัวนั้นน่ะตัวใหญ่อยู่ดอก
ปลาตองก็คือ
หมูมันยังแข็งมันยังตำแห้งบ่จังได๋
ลำบากกันแค่นี้เลย
มันยังมีกำลังอยู่
ไปทางด้านเดินที่ตุ้มอยู่ด้วย
โอ้เหยียบขาคนตกใจเบิด
นี่มันมาโป่งอยู่นี่นี่มันหลวมมานี่
หมูมันไปถึงใส่แล้วครับ
บ่ดินบ่
แต่คนหาคนยัง
นี่
โป่งเบิดแถวนี้ก็โป่ง
หามันยาก
โป่งอยู่งับงับอยู่นี่
ต้อง
ปลาตอง
ปลาตองฮะ
ขวดแต่พอปลาตองตัวเดียว ว่ามันหันเอ้ยไหลเอาป้าหยังมันหัน
บ่ต้องเฮาบ่เอา
นี่กำลังแต่พอปลาตองหน่อยตัวเดียว
ตัวนี้ว่าถือละ ปลาไหน
ฮะ
ปลาไหน
บ่หูกัน
บ่ตั้งหากตกตั้งหาก
บ่ธรรมดามันปากเลยเด้
พ่อแล้วบ่พอที่ต้องพ่อบ่
พอเดียวบ่
มันสิเป็นแบนแต่อันนี้มันหุ่มมันมุนอยู่
บักผีบ้านบ่
ฮะ
ไอ้พ่อแล้วบ่
เห็นบ่
ผีบ้าน
กำลังสิเห็น
บักผี
ไอ้พ่อแล้วบ่
บักตีนนี่
โอ้
ข่อยว่าแล้วมันซูนข่อยแต่
วันไหนหน่อยกำลัง
ได้แล้วบ่
ว่างานข่อยบ่
สิเห็น
เอาได้แล้วบ่
อยากคุ้ม บ่ นี่
นี่
ซูนไปซูนมาอยู่
นี่ไปพูดแล้ว
นี่นี่ตัวนึงนี่
บ่หันนี่
มันบ่แม่น
นั่นล่ะปลาตัวเดียวนั่นล่ะ
โอ้มันคือปลาดุกหรือปลาคอ
บ่
สู้อ่อนอีกแล้วทีนึง
มันเหยียบบ่ทันยังดึกๆอยู่เดี๋ยวก่อน
เนี่ยพลุงก็สู้นี่ยังอยู่พุ่นมันโผล่แล้วอ่อนอยู่เด้
เดี๋ยวก่อนเพิ่งใด
ใช่
เดี๋ยวมันแห้งอยู่ไหน
นี่
เนี่ย
กลัวป้าแนวผีบ้านล่ะแนว
โอ้ ยเห็นจีกจวกเลย
น่ะ
เอ้า
บ่แห้ขาดบ่
ขาด
ไปเลย
บ่ได้ยินเหขาดอยู่บ่
บ่แห้ขาด บ่ดิ
เห็นนั่นจวกเลย
แห่ดักเกี่ยวมันแล่นจูแฮ
นี่ถึงได้ยินไว้อยู่เทิงน้ำ
บ้า
บ่ได้ยินโอ้ดังจวกเลยไหม
เอาละ
เรื่องใด
นี่
นั่นเอาหมุดเอาเบิ่งป้าหยัง
ไปหยังเด้อ
บ่มันสู้สู้สู้นี่นั่นเอ้าไหนมัน
อุ้ยป้าผีบ้านละอุ้ยปักตีนกูเหรอ
ปะนินวะ
บ่อยู่บ่อยู่นั่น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 นี่นี่นี่
ปะนี่ยังจะไปหลายเทียแท้
เดี๋ยวก่อน ปะนินตีนี่
นี่เหยียบแล้ว
ปะนินยังวะ
เหยียบแล้วนี่
โอ้ยปักตีนกูอีกละ
ผสมกับอันนั้นไว้ด้วย
มันซีดข่อยเลยตู้
เอาเหยียบไว้เด้อ
เบิ่ง
เขานี่เอาหยัง
เอาเหยียบไว้ในพวกอย่าง
เบิ่งตัวนี้แห้งบ่
เอาป้าตัว
ป้าไหน
ปลาไหนมั้ง
อุ้ยนั่น
นั่นปันไปอีกละ
แน่คนละโต้ตีนี่เหยียบไปแล้วตัวนึงนี่
คนละโต้เนี่ยนั่นเหยียบตัวหนึ่ง
ป้าหยัง ปะนินบ่ ไปเสียอยู่หม่องเดียวกัน โอ้ตัวเดียวกันนี่
เสียอยู่ด้วยกันจกปากกันมาเลย
นี่ในตีนข่อยมาเอาผู้ใด
เอากระซังมาดีล่ะเดี๋ยวเขาจะเอา
นี่ดิ
เออมาลุงมันเอาเสือมันเสือขึ้น
ให้ก็ได้
นี่ลุงเสือเอาไหม
ว้า
เออ
ว้า
จับเด้อ
ว้ายนี่ละปักตีน
ตัวสำคัญเลย
เอากดลงกดลง
กู
ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่ง นี่
นี่มาเอาในข่อยอีกนี่
นัวตัวหนึ่ง
มาเว้ยจะโต
นี่ในข่อยนี่ มันเอาข่อยเราได้นี่
อันเดียวกันเลย
อันเดียวกันนั่นละ
แน่
มันเป็นหมื่นๆบ่แม่น
โอ้น้ำเป็นหมื่นเห็นโมเมนต์จังสี่เลยเออ
พ่อแล้วมันมีหมูมาเลยเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
ถือว่าถือสองตัวหมองด้วยกันครับถ้าตอนเขามาจะว่า
เป็นหมื่นๆเลย
โอ้ยอันนี้ก็บ่ต้องบ่ทบใจ
เบิ้ง ไอ้ไรเราจับปลานิ่นถนัดอยู่
ไหนเข้า
ตัวนี้ไดตัวนี้
สำคัญว่าปานไหนสำคัญ
อันนี้ล่ะมันซูน
มันเหยียบๆมั้ง
เชิญกับปลาดุกยักกับปลานั่น
เหมือนเลือดเลยวะ
ปากตีนแน่ตึกคนโอ้คือไม่ต้องมีครับ ได้แล้ววะ
ยังบ่ทันจกออก
จากมาแล้วครับแต่ว่าได้จกคอมัน
จับไว้อยู่
นี่มันโป่งอยู่นี่ไง
อันนี้บอกเวลามุดบ่
อยู่ตัวนี้
น่าจะมุดครับ
ปากตีนกูเลือดออก
อีกละ
โอ้ยมือใดมือนั้นเว้ย
อะไร เดี๋ยวเอาเตรียมกระสังให้เพื่อนเด้อ
ไม่ยิงหา
เออ
เอียงปากกาเอามาเลย
ยัง
ลูกปะนี่ ปากกา
ติ่งหัวปากกาเอากระสังให้เพื่อนเด้อ
ใครว่าปะคอกัดเหียอยู่บนนี้ไปใช่
จะได้บ่หัวปลาคอปลาหยังดอกมันตั้งมันก็แล่น
มีคนเหยียบแหขาเด้อ มันนั่งตวกอยู่ นี่ครับพี่โอ้ตัวใหญ่กว่าหันตัวนี้โอ้
อู้ตัวนี้มันคือเหยียบแห้งแท้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าหันมันปักเด้อ
เออ
ปลา
มันปักเด้อ
เปิดพี่
นินอันนี้มันหน่อย
เออเดี๋ยว
มันปักเด้อ
เหลือได้
เดี๋ยว
นี่ละ
รอบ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 คีบ
บ่มันชุ่ม
จังสี่คืออยู่
โอเคครับประตูที่สอง
มันไหนปักมือจนได้เว้ย
ปากยังวะ
ปากอีหลีมันปากมือใช่ไหม
เอาหาเขาจะจับยังหาเขาจะ
ว่าตัวเดียวมันก็ชื่อชุ่มหลายเทียแท้ว่าอยู่
จับไหม เท่านี้ล่ะเพราะว่าข่อยก็เหยียบข่อยก็ฮู้อยู่
คู่มือเลยนะมึงเฮ็ดคู่มือเลยนะ
วันนี้
ไปบ่ได้ก็เอาบัดน่ะ มือว่านก็สองแผล
สองเต็มครับพี่น้องครับ
มื้อนี้ก็
แต่แม่นว่า
สัตว์ริมพังอีก
ตุ่มบ่แล้วแล้วปะนี่ ตุ่มเอาก็แล้ว
โอ้ย
วันที่สองเฮาคอยตุ่ม
ตุ่มแล้วแล้ว ขนาดตีนคนจุดว่านี่เนาะยัง
วันที่สองเฮาคอยตุ่ม
ที่หลายปานนี้ยังหาบ่พอนะ
หาอยู่ว่า สำนียังหาจุด
อัน
นี่มันล่ะมึง
ปากเราค่อยบ่อยาก
บ่ทอสามนิ้วนำ
ไปสู้
โอ้ย
มันแห่งปัก
เหยียบไว้เด้อ
เป็นปากกาบ่
นี่อยู่ในตีนเด
แล้วเอาไปเลี้ยง
ดันหัวมันใส่ขี้ต้มไว้
เป็นปากกาบ่
บ่ กันปากกาบ่คมปานนี้ดอก ตัวน้อยๆก็เจ้าของก็ว่าแต่ปลาไทยก็สิไปคุบแบบบัดนี้
ให้มันปุ้งแห้ง
มันก็เลยสัตว์ให้ซะ
บ่ปานนี้ปะใส่เลยผีบ้า
เลียดแตกเลย
ใครไหนแต่มันบ่ปวดซื่อๆได ปากมันบ่ปวดก็แม่นปวดนะโอ้ยกู
ตัวสัมปะไทย
กินแล้วดอก
โอ้ยหลุด
นี่
เขาแหเว้ย
เออหลุดเขาให้ว่าหลุดเขาแม่อย่าว่าหลุดออกได
ปล่อยเลยบ่
ปล่อยแล้วเนาะมันชิดมือเนาะ
นี่ เดี๋ยวเนาะนี่ก็จะหมุนไปอีก
เขานี่บ่ได้ก็มีแต่ว่าหลุดเว้ยหลุดเว้ยอยู่
เอาเนี่ยพอทิศมาเอาไม่ได้เจ้านั่น
เดี๋ยวบ่จับ ได้แล้วบ่
บ่นี่เหยียบอยู่นี่เอาเด้อ
ผัดเอิ้นหาพ่อทิศอีกอยู่
ว้า อย่าเตะกัน แห่งคนเตี้ย
นี่อะไรจับเอานี่
นอนในตีนแหอยู่ดิ
อ้าว
ปลาต้องตัวนี้คือแม่นไอ้ไหลเหยียบถือก็บ่เอาติเนาะ
ตัวหน่อยเอาใหญ่กว่า เอาใหญ่กว่าตัวใหญ่เลย
ก็ว่าแต่ปากกาก็สิ
ปลาต้องน้อยตัวนี้ไอ้ไหลคือสิบ่เอาเนาะ
ลงไปขัน
เอาขึ้นมาเลย
ลงไปขันข้อว่าแต่ปากกาก็สิประมาทมัน
ขาข้างนี้ข้างนี้เด่นเห็นบ่เอ้ย
มันจับเลยตัวขาวเลย
โอ้ สีตีนคนด้วย
มันจับตัวขาวเลยมันปักเร็วขนาด
บ่ได้ซับ มันไปทางใดอีกล่ะ
เอ้ย คนหมุนน้ำบ่โดนมันต้องจังซี่ตัว
โอ้มันเหยียบบอดจุ่ม
คนหมุนน้ำบ่โดนมันใจสิขาด
โอ้ยบ่หน่อยดอกนี่ต้องงามอยู่สำนึงอยู่
อ้วนเจ็ด
มันจะจำ3 นิ้ว3 นิ้วบ่เอาอีกแล้ว ตัวที่3ครับพี่น้องครับ
เออคืออยู่เว้ย
คือนะครับเหลือมีแต้มมาแล้ว
สำนึกก็ยังใครแน่อยู่
เดี๋ยวติดตามได้เลยครับ
บ่แม่นไอ้ตีนมันเยงมันก็หาป้ายากคู่บ่
แล้วปลาตองสนิทสิปลาตองกินบ่หนอล่ะ
ได้แล้ว
ปลาตอง
มา ตั้งก็ต้องคุณตั้งสร้างเท่านั้นไหม
แล้วปลาตองสนิทกันนี่อ้าวเว้ย
สะสมไปเรื่อยๆเวลาเพิ่นละ
แต่ก็สั่งพอกันเลยบ่
เหยียบถึกป้าครับเพิ่นมุดลงก่อน
ว้า
โอ
โอ้ปลาเก่ง
้ ปลาเก่งตัว
ตัวแรกแหกหมานไผกะสั่งบาด
โอ้นู่น ปลาเก่งครับปลากระมังครับพี่น้องครับปลาเก่ง ตัวแรก
ปลาขาว
ตีห่อ ได้มาเล่าอะไรมา 3-4 มือกำลังได้ปลาเก่งมือแรกด้วยนี่ โอ้โห
ความเห่าก็เกิดขึ้น
เดี๋ยวดาเบียดด้วยครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศหนางานมึงทีละ โอ้โหมาแต่สิบตก มาถึงเลยครับพี่น้องครับฝน เม็ดใหญ่สำตัว โอ้ เนี่ยบ่เห็นกันแล้วเนาะ อู้แต่ปกติก็เห็นกันเนี่ยบ่เห็นเลย นี่คือบรรยากาศหนางานครับพี่น้องครับ น้ำก็เลิกได้นี่ อันนี้เป็นนางหางมันเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห ตัวพายุแถบมันอยู่พุ่นครับ อันนี้เป็นนางหางนี่เนาะซื้อกันครับหมองทีอนอยู่เลยครับ โอ้ เม็ดใหญ่สำตัวเบิ่น มาเต็มหมักเห็บ มาเต็มลูกเห็บครับ <laughs> เอา ตกยางแห้งเลย <laughs> ไม่เห็นกันแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่มาแห้งแล้วครับพี่น้องครับ หนักไปเรื่อยแล้ว มันแล้วอ่ะ <laughs> มันแล้วมันแล้วนะ โอ้ บางที ตอนนี้กระจับได้ตัวหนึ่งครับ
กำลังจอนแห
เอาไว้ก่อนละ
เอาไว้ก่อนมันจะอันตรายแห้ง
อันตรายมันจะออก
เสียของ
มันเขาก็สั่งจะเมียนเท่า
เออแต่กระสั่งเลยของที่นี่ มันแทงแต่มือประมาณ
ใส่วิธีการจอดเนาะครับพี่น้องครับ ตุ่มบ่ พอน้ำมันลึกอะ น้ำตุ่มหัวเหรอ
ฝนกระตก
ตอนนี้ฝนมันหยุดตกนะครับเนี่ย ฝนมันย่อมหยุดเลย บอกว่า
โอ้ยตัวถือเว้ย
ฮะ
ปลาถูเขาอยู่ตัวนี้
เนี่ยมีปลาเก่งตัวหนึ่งสูงอยู่ยังวะ
ขางอยู่นี่
ทั้งฝั่งกันฝั่งอ่อนตัวด้วยกันละ
ก็ล่อนเข้าไป
มีปลาตัวหนึ่งครับด้านสู่แหอยู่เป็นปลาเก่งครับพี่น้องปลากระมังเด้อ มันสู่คนอยู่นะ มันยอมเลย แต่ตอนนี้น่าจะก่อนละ มันขี่กันละเรียบร้อยแล้ว ว่า
ก่อนแล้วนะ
ตีนมันเบิดปะ
โหดถึงกันแล้วล่ะ จะได้สิขึ้น <laughs> ถอยหลังเลยนี่
เออนั่นแหละโอ้ผีมันมาผีแล้วล่ะปะเก่งตัวนี้
เดี๋ยวก่อยสิ ทางไม่ด้านพาไปเด้อ
ไป
เราหุ้มไว้เด้อ
มาเด้อไปดึงไปเด้อ
เซ่มาใส่
เซ่มาใส่
เซ่ใส่พระเจ้าดึงนั่นก็
เดี๋ยวดึงเบิ่ง
คุณไปสู้ตั้งหลัง
สู้หลังก็ได้เอากระลอนมาให้อ่อน
พี่ก็ได้พ่อลุง
เอากระลอนให้อ่อนก็ได้
นี่
เอากระลอนแดงให้อ่อน
มาทางผีมันจังบ่
เออมันตื่นแล้วล่ะจะสิดึงถนัด
มันจะดึงทั้งคุณข่อยกูวนทั้งที่
เออแม่น
แล้วปาน้ำบอกครับ
สู้ค่อยๆซื่อ
น้ำมันเลยเลยฟ้ายางยาก
ต้องซอยกัน
ดึงขานึงไป
ว่ามีจากตัวเวียตัวก็ล่อเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ
อันนี้ข้างพุ่นมันมาสู่คนข้างพี่มันสิลุก
เดี๋ยวบ่ได้มาดอกนี่สู้ซื่อๆตกขุม ตกขุมซื่อ
พ่อละพ่อที่นี่เอาไปเลย
ไปถึงฟังกันละ มาครับมาพี่น้อง เรือเฮาจอดเทียบฟังแล้วครับวันนี้ มาลุ้นเบิ่ง
บักกะมัง
ไอ้ว้าวนี่บ้าตัวที่เป็นสู่ๆคน
ตัวใหญ่
บ่
กูนี่นะ
แต่มันใหญ่ๆเนี่ยพอได้มีอีกตัวหนึ่งนะ เอาเด้อดึงกันซอยมัน ก็ลัดออก เอามาเดี๋ยวถึงตัว เห็นตัวหนึ่งครับ แต่ผมว่ามีเพิ่มอีกว่า
จับเบิ่ง
น้ำปลาตองหน่อยตกเด้อ
มีจับโต มีประตูขึ้นมาพี่
ตัวนี้แล้วเป็นดินแรกๆแรกสูอยู่ตอนหมุนลงไปจับ
ลูกขาวๆอย่าง
น้ำตะเขา หนีวะ
ดึงแหกัน
นี่ก็ยอมลงไหลขางหนึ่ง ตรงหน่อย
ป่าดิ
<laughs> ตรงหน่อย
ดึงหัวเลยดึง
เอาหอยเด้อ นี่อันนี้เป็นวิธีการตุ่มครับ
ปนินบ่มีโตนะบ่
ปนินบ่เห็น
อะไรในดงปนินเลย
อันนี้เป็นดงปนินที่เขาเอามือนะ เหมือนเขาเอาอยู่บ่องนี่ฝากตัวใหม่ไปนี่ครับ
ลงน้ำเลยปนิน
โยกไป
โอ้ยบ่แล้วก็สอบมาใส่แหนไปให้ป้า
เอาหุ่นปะต้อง 2-3 ตัวมันตกกว่าบ่
เอาไว้ก่อนเนาะ
อ่ะ เดินถือปัน ปัญญาออกบนนี้เขาก็เห็นป่ะ มันจะมีบ่ หันตีเอาลันเอาหันตี วันที่2เดี๋ยวปลานิน2 ตัวอยู่นี่
ลูกแค่ แต่ดูหนีได้3อยู่หันได้2
เป็นหาตัว โอ้ตัวเดียวนี่บ่ ตัวเดียว ตัวเดียวบ่
หัวก็ยิงสี่ละ หมดออกไปครับ ตัวเดียวเลย หล่อเลยปลาต้องหน่อยขอหล่อ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวดันคนอยู่
ก็
ก็ได้เป็นปลาเก่ง2 ตัวตอนที่เอาออกตัวในพื้นนี่
นั้นมีปลาสูเนาะ
เอาจับเลย จอมโอ้จอมพอดี
ไปดึงมันก็ออกแล้วเนาะ
จอมเปิด เขาสั่งเลย
ปลาตองหน่อยสองตัว
นี่
ปลาตองครับปลาตองครับปลากิ่งกิ่ง
โอเค
เออ ได้ บ่
สะสู่ฝนใช่ปะ
โอ้ฝนแห้ง สู่เจ้าฝนเย็นข้ามองแล้ว
มันนี่บริกินข้าวปลายเลยครับพี่น้องครับบ่มีฟืนดัง ฟืนเปียกเบิดคือเก่า บ่มีฟืนดังไฟครับ มาครับพี่น้องมาเบิ่งป้าเฮาครับพี่น้องขึ้นมาด้านบนมันเป็นอย่างไรมีปลาชนิดใดแน่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่เป็นปลานิลครับแต่ตัวนี้สีงามอยู่
สี่ละป้า
แต่มันแห่งบ่หลายโต
เอาถุงมาใส่เอาติตวัด
นี่ปลานิล นี่อันนี้ป้านี่มีมือนี้เฮากำลังได้อันนี้ครับพี่น้องครับปลาเก่งหรือว่าปลากระมังครับพี่น้องเฮากำลังได้ เฮาสูงกันมาหลายมือแล้วกำลังได้มือนี้ครับ แล้วก็ป้าขันแยงนำ เงียบเงียบอยู่นี่หักเงียงเรียบร้อยแล้ว
ของอันนี้ของเรากิน
นี่ เอาเด้อถุงมาใส่ปลาเด้อ
เอาถุงย่างหาถุงย่างมา ใส่เอาป้า
ฝนตกเปียก
บ่ได้ดอก
ฟืนลงจ้ะ ดังไฟบ่ติดแน่นอนครับนั่นนี่คันได้เปียกจังซี่ เสื้อผ้าด้านบนบ่มีเปลี่ยนเลยครับเอาเสื้อผ้าไปทั้งนอกกันก็เพราะ ปั่นทะเลเลย
นี่พื้นผมเอามากระสอบนึงนี่มันเปียกเบิดนี่
เปียกเบิด
เลย
ครับพี่น้องมากะ
นั่นก็ให้
ได้หาซื้อๆครับพี่น้องปลาคอตีนออกก็ได้นั่นเด้อ
เอาแต่ปักกิ่งเท่านั้นละ
นี่ พอได้แบ่งกันไปแกล้งคือเก่าครับพี่น้องบ่ได้หลายดอก ทุกมือเฮาก็ได้ซ้ำๆนี่ละทุกมือ บ่ได้ลื่นหนีบ่เตือ บ่ได้ลื่นหนีบ่เตือ
นี่ปลาตอกเดี๋ยวมาใส่ด้วยนี่
โอเคครับเดี๋ยวคงนำได้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องมาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับเดี๋ยวมื้อหน้าสิไปหาอีกอยู่เราติดตามมือเรื่อยเนาะว่ามื้อหน้าเฮาสิได้หมานกว่านี้บ่หรือสิเป็นจังได เดี๋ยวเราติดตามกันครับพี่น้องครับ
มันฝนดาดนี่